อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะครับ ทางรัฐบาลเปิ้นก็ได้หื้อกลางประกันสังคมนะครับ มีการปรับหลักเกณฑ์อัตราจ่ายเงินสมทบฮับประโยชน์ทดแทนใหม่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ครับ มาตรา 40 นะครับ มีสิทธิประโยชน์อะหยังกั๋นพ่อง ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาโลละอยู่โฮงบาล มีเงินจ้วยเหลือก่อ
เจ้า
นะครับ แล้วก็แต่ละเดือนต้องอันสมทบเข้าประกันสังคมเดือนละกี่บาทอะหยังจะใดครับ อันนี้คือน่าสนใจ๋ขนาดเลยนะครับ จะได้มาอู้จ๋ากั๋นกับท่านกำไร บุ้งจันทร์ ประกันสังคมจังหวัดเจียงใหม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านประกันสังคมครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
ก่อนตี้เฮาจะอู้เถิงอันใหม่ตี้เปิ้นหื้อประกาศใจ๊สำหรับก๋านจ่ายเงินสมทบฮับประโยชน์ทดแทน มาตรา 40 สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 นี่มีอะหยังพ่องครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ก่อนจะไปพูดในเรื่องของสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ
ครับ
ค่ะ ผู้ที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ค่ะ จะต้องมีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ไม่เกิน 65 ปีนะคะ
ครับ
แล้วก็จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 39
ครับ
นะคะ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะ ส่วนใหญ่ที่จะสมัครก็จะเป็นในกลุ่มของเกษตรกรค่ะ แม่ค้า คนที่ประกอบอาชีพอิสระ
ครับ
แม่ค้าแม่ขาย ชาวไร่ชาวนา เกษตรกร คนขับรถรับจ้าง ฟรีแลนซ์ต่างๆ นะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบของประกันสังคม ในภาพรวมทั่วประเทศตอนนี้ 11 ล้านคนค่ะ
อันนี้เฉพาะมาตรา 40 เนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 40
ครับ
ในส่วนของภาคเหนือ 17 จังหวัด ครับ อยู่ที่ประมาณ ภาคเหนือนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,300,000 คน
โอ้ ถือว่านักเหมือนกั๋นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ของเชียงใหม่เนี่ยประมาณ 108,000 คน
ครับ
108,000 คนนะคะ สำหรับผู้ประกันตนที่จะสมัครนะคะ เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เราจะมีอยู่ 3 ทางเลือกค่ะ คุณเอกนรินทร์ ก็คือส่งเดือนละ 70 บาท เดือนละ 100 เดือนละ 300 บาท แล้วแต่ความสมัครใจนะคะ ความคุ้มครองก็จะแตกต่างกันไปค่ะ
ครับ ถ้าอย่าง 70 บาทนี่คุ้มครองอะหยังพ่องครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ถ้าเป็นกรณี 70 บาทก็จะมีคุ้มครองเวลาไปนอนโรงพยาบาล แล้วก็ค่าหยุดพักรักษาตัว ถ้านอนโรงพยาบาลก็จะได้วันละ 300 บาท ถ้าหยุดพักรักษาตัวไม่ได้นอน คุณหมอบอกว่าต้องสมควรหยุดพักรักษาตัว 10 วัน 15 วัน ก็จะได้วันละ 200 บาท ปีหนึ่งใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน 30 วันค่ะ แล้วก็จะมีกรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต แต่จะไม่คุ้มครองในเรื่องของเงินที่สะสม เงินบำเหน็จชราภาพ อันนี้ 70 บาท แต่ถ้าเพิ่มอีกนิดนึงเป็นเดือนละ 100 บาท
ครับ
ก็จะได้เงินออมเดือนละ 50 บาท แล้วก็จะมีค่าทำศพ ค่าทำศพทางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่ 2 ก็จะได้ 25,000 บาท แต่ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการส่งเงินด้วยนะคะ
เจ้า
ค่ะ
อันนี้คือ 100 บาท แล้วมันก็จะมีแหมแต่ใดก็ครับ 300 ต่อเดือน
300 บาทค่ะ
เจ้า
ครับ ถ้า 300 นี่เหรอครับ
300 บาทก็จะคุ้มครองเพิ่มเติมจากค่าหยุดพักรักษาตัวนะคะ ค่านอนโรงพยาบาลวันละ 300 หยุดพักรักษาตัว 200 ถ้าเป็นทางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่ 2 จะได้ปีหนึ่งไม่เกิน 30 วัน
ครับ
พอมาเพิ่มเป็นทางเลือกที่ 3 ก็จะได้ปีหนึ่งไม่เกิน 90 วัน
มอ
ทุพพลภาพนะคะ เราก็จะจ่ายณตอนนี้นะคะ
ครับ
จ่าย 1,000 บาท ได้ระยะเวลา 15 ปี สูงสุดไม่เกิน
อืม
1,000 บาท แต่ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการส่งเงินสมทบ
ครับครับ
แล้วก็กรณีเสียชีวิตก็จะต่างกับทางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่ 2 ถ้า 1 2 จะได้
อืม
25,000 บาท ถ้าเป็นทางเลือกที่ 3 เสียชีวิตก็จะได้ 50,000 บาท แล้วก็จะมี
50,000บาทสำหรับการทำศพถ้าจะอ๋อครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีทางเลือกที่3เนี่ยก็จะมีเงินออม 300 บาท เงินออม 150 บาท ทุกทางเลือกรัฐบาลสมทบร่วมด้วยค่ะ
อืม ครับเงินออมนี่จะได้ตอนไหนครับหัวหน้าครับ
ตอนที่เราลาออกแล้วก็อายุ 60 ขึ้นไปค่ะ
อ๋อหัวหน้าบอกว่าอายุตั้งแต่15ปีพออายุ15ปีสมัครได้แต่ว่าพ่อแม่เป็นข้าราชการอีเหรอครับหัวหน้ามันก็จะแบบการสิทธิ์รักษาอย่างอีเหรอฮะหัวหน้าครับ
ค่ะ สิทธิการรักษาพยาบาลเราไม่ได้คุ้มครอง บางท่านมีสิทธิ์บัตรประกันสุขภาพ
ครับ
หรือบางท่านที่เป็นข้าราชการแล้วเกษียณอายุราชการนะคะ
อืม ครับ
เจ้า
เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้สมัคร เพราะว่าสิทธิข้าราชการก็ใช้ต่อเนื่องได้เลย
อืม
อันนี้เป็นการคุ้มครองต่อยอด นอกจากค่ารักษาพยาบาลก็คือในเรื่องของค่านอนโรงพยาบาล
ครับครับ
เจ้า
ค่ะ
จะว่าคน
อืม
น้องเปิ่นอายุ15แล้วก็พอสมัครไปเรื่อยๆมันก็หัวหน้าครับเอกกำลังมองว่าถ้าพอเรียนจบปริญญาตรีเล่าสอบเป็นข้าราชการได้แล้วก็หรือเป็นพนักงานรัฐที่ใจประกันสังคมอย่างเอี้ยครับระยะเวลาตั้งแต่อายุ15ปีจนถึงอายุ21
ค่ะ
22ปีเนี่ยเงินตัวนี้แล้วครับหัวหน้ามันยังอยู่ในระบบอยู่เหมือนกันฮะ
ถ้าเป็นทางเลือกที่ 2 กับทางเลือกที่
ครับ
3 ยังอยู่ในระบบของประกันสังคม แต่จะมารับเงินคืนได้ก็คือตอนอายุ 60 ปี
อ๋
พร้อมกับ
อ๋อ
อ
ดอกเบี้ยค่ะ
มีดอกเบี้ยให้ตัว
เจ้าอ๋อมีดอกเบี้ยโตยนะเจ้า
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องรอตอน60ถึงจะได้
60 ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
สตังค์ก้อนนี้อีหนอ
ค่ะ จะต่าง
อืม
ครับ
จากผู้ประกันตนมาตรา 33
ครับ
ในเงื่อนไขรับเงินก็คืออันนั้นตอน 55 ปี
55
อืม
แล้วลาออกจากงาน
ครับ
เจ้าแล้วถ้าอย่างสมมติว่าพออายุ60แล้วอะเจ้าเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา33แต่ว่าพอมาบรรจุข้าราชการก็หยุดไปแม่นก็เจ้าเฮาก็มาใช้สิทธิ์ของข้าราชการเนี่ยเจ้าพอ60เฮาสามารถที่จะมาสมัครตัวนี้ต่อได้ก็เจ้า
ค่ะ จ้ะ ได้ค่ะ
แล้วเงินก็คือจะสมทบกันเลยแม่นก็เจ้า
อืม
เป็นเงินคนละกองกันนะคะ
อ๋
อืม
คือ
อ
กองมาตรา 33 มาตรา
เจ้า
ครับครับ
39 จะอยู่ในกองทุนเดียวกัน
เจ้า
ก็คือกองทุนประกันสังคม
อืม
แต่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 แต่ส่วนมาตรา
เจ้า
40 จะเป็นเงินคนละส่วนกัน ต้อง
ครับ
อ
แยกกันค่ะ
ครับ
ืม
ค่ะ
อันนั้นมันแต่มันต้องแยกกันแหมส่วนหนึ่งสำหรับ 40 กับ
ค่ะ
กับอัน
33 กับ
3 เจ้า
33
39
3เพราะตอนนี้มันจะมีอยู่ 3 อย่างเนาะหัวหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
40 33 กับ 39
33 39 เจ้า
ใช่ค่ะ
ครับ อย่าง 40 ก็จะเป็นกลุ่มตีอันชำระอัน7ไอ70 บาท 100 บาท 300 บาทแต่ต้องชำระต่อเนื่องมันก็หัวหน้าครับ
300 บาท
สมมุติว่าที่เป็นห้องว่าเป็นแบบฟันหลอ
อ่า
เดือนนี้จ่ายเดือนหน้าโอ้ลืมไปได้จ่ายแล้วเดือนหน้า
อืม
<laughs> ค่ะ
แหมจ่ายเนี่ยมัน
ค่ะ
สามารถสมทบย้อนหลังอย่างนี้ได้ก็หัวหน้าครับ
คือมาตรา 40 เนี่ยค่ะจะจ่ายสมทบย้อนหลังเนี่ยไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องจ่ายไปข้างหน้าได้อย่างเดียว
อ๋อ เจ้า
ถ้าจะประชาสัมพันธ์ตอนนี้เราเน้นในเรื่องของการจ่ายเงินสมทบ
อืม
เพราะว่าถ้าผู้ประกันตนมาตรา
ครับ
40 จ่ายเงินสมทบต่อเนื่อง เป็นประจำทุกเดือนสิทธิการคุ้มครอง ก็จะได้ตามสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ
ครับ
ตามกฎหมายของประกันสังคมมาตรา 40 ค่ะ
อืมฉะนั้นแล้วบ่ดีลืมแต่ว่าเราสามารถไปชำระที่ร้านสะดวกซื้อก็ได้เนาะ
เจ้า แม่นเจ้า
ได้ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในแอปของเอาอย่างง่ายๆกรุงไทยเนี่ยมันก็จะมีแบบช่องทางในการ
อืม
ชำระได้
ใช่ค่ะ
กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไร
เจ้า
ค่ะ
อย่างก็เลือกได้ว่าจะ70จะ100จะ300อันนี้สามารถแบบเปลี่ยนแปลงได้ตลอดก็ครับหัวหน้าหรือว่าถ้าเลือก100ก็ต้อง100ไปตลอดครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ภายใน 1 ปีนะคะเปลี่ยนทางเลือกได้ปีละ
ครับ
1 ครั้ง
อ๋อ
ค่ะ ปีนี้เรายังสุขภาพดี เราส่งส่วนใหญ่จะส่งเป็นทางเลือกที่ 2 นะคะ
100 บาท
เจ้า
เดือนละ 100 บาทก็จะมีเงินออม
ครับครับ
50 บาท แต่พออยู่ต่อมาอายุมากขึ้น
อืม
มีโรคประจำตัวเพิ่มขึ้น ก็เปลี่ยนมาเป็นทางเลือกที่ 3 เพราะความคุ้มครองมันมากกว่า
ครับ อื
ค่ะ เปลี่ยนได้ปีละ
ม
1 ครั้งค่ะ แล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยสามารถจ่ายล่วงหน้าได้คราวละไม่เกิน 12 เดือน
ครับ
จ่ายผ่านที่เซเว่นก็ได้ที่บิ๊กซีโลตัสทางห้างสรรพสินค้าได้หมดหักผ่านบัญชีก็ได้
ครับ
แต่ตอนนี้ที่เรามีเพิ่มก็คือที่แอปเป๋าตัง
อื ม ครับ
นะคะ
เจ้า
กรุงไทยเน็กนะคะ ผ่านแอปของธกส.ได้หมดเลยค่ะ ทุกช่องทาง
ครับ
ภายในเดือนอย่าลืม เพราะจ่ายย้อนไม่ได้
เพราะจ่ายย้อนมาได
จ่ายไปข้างหน้าได้อ้ย่างเดียว เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์
ครับ
เพราะว่าในแต่ละกรณีก็จะมีเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์อย่างเช่นเจ็บป่วยอย่างนี้ค่ะ
อา ครับ
ต้องส่งเงินสมทบมาแล้ว 3 เดือน ภายใน 4 เดือน ก่อนเดือนที่เจ็บป่วย แต่ถ้าเราขาดไปสัก
อืม
1 เดือน ภายใน 4 เดือนมี 2 เดือน ก็จะเบิกค่านอนโรงพยาบาลไม่ได้
อ๋
ครับเพราะอย่างของ
ค่ะ
อ
แม่ผมแม่เองเนี่ยนะครับตอน
เจ้า
ค่ะ
admit ก็คือ admit เกือบติดหนึ่งแล้วก็หมอบอกว่า
อืม
ฮือพักรักษาตัวแหมประมาณ10วันก็เบิกตีประกันสังคมได้โวยขนาดเลยได้หลายปันอยู่ครับตี
ค่ะ
เจ้า
ประกันสังคมเปิ้นจ่ายฮือไปยื่นเอกสารมาใช้เวลาบ่กี่วันน่ะเปิ้นก็โอนเข้าบัญชีเฮาได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นโรงยาที่เราลงสิทธิ์ไว้แม่นก่อเจ้า ตังเวลาเฮา
ตอนฮักษา
ตอนรักษาเจ้า
การรักษาพยาบาลเราไม่ได้คุ้มครองเข้ารับการรักษาที่ไหนก็ได้
ครับ
อืม
ใครที่มีสิทธิ์บัตรประกันสุขภาพก็ใช้สิทธิ์บัตรประกันสุขภาพ หรือใครที่มีสิทธิ์ข้าราชการก็ใช้สิทธิ์ข้าราชการ
ครับ
เราให้เป็นค่านอนโรงพยาบาล
อืม
ตอนนี้การยื่นขอรับประโยชน์ทดแทน ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานก็ได้ค่ะ
ครับ
เจ้า
สามารถยื่นผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมได้เลยสะดวกค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็จะเป็นแหมช่องตั้งหนึ่งตีสะดวกขึ้น
เจ้า
ค่ะ
กำนี้ขอรายละเอียดของ33กับ39แหมกำครับหัวหน้าครับว่า
จ้ะ
33 39นี่มันแตกต่างกับ40จะไดครับหัวหน้าครับ
มาตรา 33 ก็คือเป็นผู้ประกันตนที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการ
ครับ
เป็นภาคบังคับนะคะ สถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไปจะต้องขึ้นทะเบียนตามกฎหมาย ความคุ้มครองก็จะแตกต่างกันไป ก็จะได้การคุ้มครอง
ครับ
7 กรณี เจ็บป่วย
อืม
คลอดบุตร ทุพพลภาพ ตาย สงเคราะห์บุตรชราภาพ แล้วก็กรณีว่างงาน
ครับ
ก็จะมีส่วนหนึ่งที่รัฐบาลสมทบให้
อืม
จ่ายเงินสมทบ5% ของค่าจ้าง
ครับ
นะคะ นายจ้าง 5% ลูกจ้าง 5% แล้วก็ส่วนหนึ่งรัฐบาลสมทบให้ สิทธิที่ได้ก็จะได้รับการคุ้มครองก็คือผู้ประกันตน แต่ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็คือเป็นภาคสมัครใจ แต่ต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาก่อน
อื
อื
ค่ะ
ม
ม
แล้วหลังจากที่ลาออกจากงานแล้วมาสมัครภายใน 6 เดือน
ครับครับ
ต้องมีเงินสมทบอย่างน้อย 12 เดือน ถึงจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้ ความคุ้มครองไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
เงินสะสมก็สะสมตามเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
นะคะ ก็จะไม่ได้รับการคุ้มครองเฉพาะกรณีว่างงาน แต่ผู้ประกันตนมาตรา 40 เนี่ย เป็นผู้ประกันตนที่เป็น แรงงานอิสระ หรือแม่ค้าแม่ขายคนที่เป็นอาชีพรับจ้าง
อืม
ที่ไม่ได้รับการคุ้มครองมาตรา 33 39 เข้าสู่ระบบนี้ไม่ได้
ครับ
ทางรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะสร้างหลักประกัน ต้องการที่จะให้ความคุ้มครอง สร้างหลักประกันให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ มาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา
อืม
40 ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา
ครับ
40 ค่ะ
ครับ40ปีปรับใหม่นี่มีอะไรอย่างแตกต่างและดีกว่าเดิมแห่งไรครับหัวหน้าครับ
ต้องดีแน่นอนค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ
ดีข้อที่1ก็คือผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพ
ครับ
แต่เดิมเนี่ยเราจ่ายสูงสุดเดือนละ 1,000 บาทจ่าย 15 ปี ก็จะมีการปรับเพิ่มสูงสุดไม่เกินเดือนละ 3,000 บาท จ่ายตลอดชีวิตนะคะ
อื
อืม
ค่ะ จ่ายตลอดชีวิต
ม
ถ้าเป็นทางเลือกที่2 ทางเลือกที่1 ทางเลือกที่2 จะอยู่ในช่วง 1,000 บาทถึง 2,000 บาท จ่ายตลอดชีวิต แต่ถ้าเป็นทางเลือกที่3
ครับ
ที่เราจ่ายมากหน่อย
ครับ
เจ้า
ก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทถึง 3,000 บาท จ่ายตลอดชีวิต
อืม
แล้วก็จะมี
อืม
ค่าที่จะให้ก็คือเพิ่มกรณีสงเคราะห์บุตร
อ๋อ
จากที่เดิมเราให้ 200 บาทเป็นทางเลือกที่ 3 นะคะ
ครับครับ
เจ้า
ให้ 200 บาทต่อบุตร 1 คน ให้คราวละไม่เกิน 2 คน แต่เดิมให้ไม่เกินอายุ 6 ปีนะคะ บุตร ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 7 ปี แล้วก็เพิ่มจาก 200 เป็น 300 บาท
อื
แล้วก็มีเพิ่มเป็นค่าที่ไปหาหมอ
ม
แต่เดิมเนี่ย
ครับ
เจ้า
เป็นการใช้สิทธิ์ที่เราให้น้อยมาก เนื่องจากว่าเงินสมทบก็เป็นจำนวนไม่มาก เขาก็จะให้เพิ่มจาก 50 บาทนะคะ 50 บาท ปีหนึ่งไม่เกิน 3 ครั้งก็เพิ่มเป็น 200 บาท นะคะ ปีหนึ่งไม่เกิน 3 ครั้งค่ะ
ครับครับ
อันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็คิดว่าก็จะมีสมาชิกที่เพิ่มขึ้นแต่อยากจะเน้น
เจ้า
อืม
ย้ำแค่นั้นเองค่ะ การที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เน้นย้ำในเรื่องของการจ่ายเงินสมทบ เพราะท่านจะได้รับการคุ้มครอง
ครับ
ก็ต่อเมื่อท่านจ่ายเงินสมทบต่อเนื่องค่ะ
บัดนี้ขาด สิ้นเดือนเวลาได้สิ้นเดือนปุ๊บก็คือจะต้องไปชำระอย่างตีช่องทางตามตี
ฟังไปจ่ายละ เจ้า
ค่ะ
หัวหน้าได้บอกไว้เป๋าตังก็ได้
ค่ะ
แม่นเจ้า
กรุงไทยก็ได้เหมือนกันหรือกำใบสีเหลืองๆครับไปตีร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ ค่ะ
กึดใจได้ตอน3 ทุ่มอ่ะ
ไปได้เลย
ก็ไปได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ
เจ้า
เพราะบ่อยากให้มันเป็นฟันหลอ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเขามีสตังค์หนักเขาก็คือได้ปีหนึ่งชำระล่วง
เจ้า
ค่ะ
หน้าได้เลยมันก็ครับหัวหน้าครับ
ได้ค่ะจ่ายล่วงหน้าได้คราวละไม่เกิน
อืม
12 เดือน
ครับ
เจ้า
บางท่านเขาจำอย่างนี้ค่ะเดือนไหนที่เป็นเดือนวันเกิดเขาก็จะจ่ายล่วงหน้าไว้เลยเหมือนให้เป็นของขวัญตัวเอง
อ๋อ
อ๋ออย่างอันไป
เจ้
ค่ะ
เลยเ
า
ค่ะ
พราะอย่างตึงวันเนี่ยผมอะจะเป็นคนฮับหน้าที่ชำระ
อืม
ค่ะ
ฮือปอกับแม่
ค่ะ
ผมก็จะเอียครับก็คือวันเอาวันที่เงินเดือนออกเป็น
อ๋อ
เจ้า
วันที่ชำระของพ่อกับแม่ด้านของประกันสังคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้า
มาตรา40
ค่ะ
ครับผมก็จะจ่ายวิธีนี้เพราะเตือ
จะได้บ่ลืมตัว
มันลืมเหมือนคุณผู้ชม
เจ้า
ค่ะ
คือ
<chuckles>
พอวันติเงินเดือนเข้าเฮาเนี่ยนอกจากจ่ายอย่างอื่นแล้วอ่ะปิดท้ายกับจ่ายอันนี้ของปอกับแม่
ค่ะ
จ่ายทีเดียวไปเลย
จ่ายทีเดียวไปเลย
เจ้าและทีนี้
ค่ะจ่ายผ่านแอป
เจ้าและทีนี้ทางแอปพลิเคชันเหรอเจ้าตรงแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถตรวจสอบสิทธิ์กับว่าดูอะไรอย่าง
ค่ะ ได้ค่ะที่แอป
ได้พ่องเจ้า
ครับ
SSO Plus นะคะ
ครับ
หรือสมัครผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมก็ได้ตรวจสอบได้หมดเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราส่งเงินสมทบได้กี่เดือนมียอดเงินสะสมเท่าไหร่แม้กับผู้ประกันตนมาตรา
อืม ครับ
3339 ก็เช่นเดียวกันนะคะ
ครับเพราะอย่างของคุณจันจิลาเมื่อก่อนอยู่ในระบบมาตรา33
เจ้า แม่นเจ้า
บัดเดี๋ยวพอมาเป็นข้าราชการนะลองเข้าไปพอ
อื ม
SSO Plus ก็จะหันยอดเงินว่าคุณจันจิลาสมทบมาแล้วต่อใด
สะสมมาตั้งใดแล้วเจ้า
ค่ะ
ซึ่งก้อนเนี้ยต้องรอตอน60มันก็เข้าหัวหน้าครับถึงจะได้
55 ปีค่ะ 55 ปี
อ๋ออ๋อของจันของ
55
บริบูรณ์
33นี่คือจะได้55
ค่ะ
เจ้า
แล้วมีดอกเบี้ยให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
ดอกเบี้ยบางครั้งมากกว่าเงินต้นอีกนะ
อืม
น่านกองคุณผู้
คะเพราะ
น่าเจ้า
ชม
ว่าค่ะ
ซึ่งต๋อนเนี้ยผมมั่นใจ๋หลายๆ คนเริ่มโหลดมาแล้ว SSO Plus
Plus
แต่ก่อนเป๋น Connect เนาะหัวหน้าเนาะ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นอัพเวอร์ชันมาเป๋น Plus ละ
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าใผตี้ยังใจ๊ 33 อยู่ เฮาก็จะได้ฮู้ว่ายังมีสิทธิ์ขูดหินปูน 900 บาทนะ
ค่ะ
เนี่ยครับ แล้วก็หันสตางค์หยอดตึงหมดตี้เฮาชำระไป เพราะอย่างมาตรา 33 นี่ เฮาบ่ต้องไปจ่ายเองเนาะ เปิ้นหักเงินเดือนเฮาไปเลย หักเลย หัวหน้า
นายจ้างเป็นผู้มีหน้าที่จ่ายเงินสมทบให้ เพราะนายจ้างต้องจ่ายเงินสมทบร่วมกับลูกจ้างด้วยค่ะ
เจ้า
ก็จะอยู่ตี้สูงสุด 750 บาท
ค่ะ ค่าจ้างสูงสุด 15,000 บาทค่ะ
ครับ เจ้า ครับ
ถือว่าเป๋นก๋านออมสตางค์ตวยนะเจ้า
ครับ นั่นก็เป๋นส่วนนึ่งนะครับ อันจะหื้อหัวหน้าย้ำแหมกำนึ่ง ช่องตางต่างๆ ตี้ติดต๋ามข้อมูลข่าวสารของตางประกันสังคม เฮามีหลากหลายช่องตาง เพจเฮาก็มี มันก่อครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ของเรามีเพจของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
ท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 หรือผ่านเครือข่ายของประกันสังคมก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ แต่เน้นย้ำก็คือในเรื่องของการจ่ายเงินสมทบนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราต้องการดูแลผู้ประกันตนทุกช่วงวัยเลยนะคะ ให้ได้รับการคุ้มครองตามระบบของประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 มาตรา 39 และก็มาตรา 40 ค่ะ
ครับ แหมน้อยคุณผู้ชมถามมา ยังมาตรา 39 นี่เปิ้นจ่ายกั๋นจาใดครับ หัวหน้า เดือนละเต้าใดครับ
มาตรา 39 เดือนละ 432 บาทค่ะ
อันนี้คือต๋ายตั๋วเลย
ค่ะ
บ่ได้มีตางเลือกอย่างอื่น
ค่ะ 32 บาท
32 บาท
ค่ะ
ครับ ก็ชำระตางร้านสะดวกซื้อหรือแอปอะหยังต่างๆ เหมือนกั๋น
ส่วนใหญ่ก็มาผู้ประกันตนมาตรา 39 จะหักผ่านบัญชีธนาคารค่ะ
อ๋อ หื้อหักบัญชีไปเลยอี้เนาะ
เจ้า ก็สะดวกแหมนึ่งตาง
อันนี้
เจ้า
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีการลดเงินสมทบอยู่นะคะ ค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้ำท่วมนะคะ
ครับ
ลดเงินสมทบนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 33 ตรงนั้นไม่ต้องกังวลเพราะว่าเป็นหน้าที่นายจ้าง
ครับ
แต่อยากจะฝากของผู้ประกันตนมาตรา 39 กับมาตรา 40 เพราะเป็นหน้าที่ของตัวผู้ประกันตนเองที่จะต้องดูแลสิทธิ์ต่อเนื่องนะคะ
ครับ
บ่ดีลืมในเรื่องของการชำระค่าใช้จ่าย
บ่ดีลืม
อย่างคุณเอกนรินทร์บอก สิ้นเดือนปุ๊บ สตางค์เข้าปุ๊บ ไปจ่ายเลยดีกว่า
ค่ะ
จะได้บ่ลืมเนาะ
ครับ เพราะบ่อั้นจะเสียสิทธิ์กั๋น โดยเฉพาะสิทธิ์ใหม่ของมาตรา 40 เนี่ย อันดูแลบุตรก็ได้ตวย เป๋นรายเดือนตวย เถิงเวลาก็จะได้มีสตางค์ซื้อนม ซื้อผ้าอ้อมอย่างหื้อลูกได้เหมือนกั๋น
สำคัญ
ทุพพลภาพก็ได้เพิ่มเยอะเลยเนาะหัวหน้าเนาะ
เพิ่มค่ะ มีเพิ่มอีกที่เคยเป็นปัญหา แล้วเราได้มาแก้ไขเป็นกฎหมาย คือแต่เดิมเนี่ยผู้ประกันตนมาตรา 40 เสียชีวิต แล้วก็จะมีเงินที่เราจะต้องคืน แต่ว่าเสียชีวิตก่อนอายุ 60
ครับ
เจ้า
เงินที่สะสมไว้อย่างเช่น 100 บาทเขาก็จะได้คืนปีละ 600 แล้วก็ 300 บาทได้คืนเดือนละ 150 ก็คูณ 12 ไป เงินตรงนี้แต่เดิมพอเราจ่ายมันต้องจ่ายทายาทตามกฎหมาย
เจ้า
ตอนนี้เราได้มีการปรับแก้ใหม่แล้วนะคะ
อืม ครับ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย คือสามารถระบุให้ใครก็ได้ค่ะ เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินที่เราจะได้คืนเงินกรณีชราภาพ
เจ้า
ส่วนค่าทำศพตรงนั้นเราสามารถจ่ายผู้จัดการงานศพได้เลย ไม่ต้องจ่ายทายาท ใครที่เป็น
อืม
อ๋อ
คนจ่ายเงินค่าทำศพ เราจ่ายให้เลย 25,000 บาทหรือ 50,000 บาท แต่เป็นปัญหาก็คือเงินชราภาพที่เสียชีวิตก่อนที่จะมารับหรือลาออกเนี่ยค่ะ
ครับ
ตรงนี้ระบุได้เลยแล้วก็จ่ายได้ 100% เลยพร้อมดอกเบี้ย
อื
ไม่ต้องรอจ่ายทายาท
ม
แต่ถ้าไม่ได้ระบุก็ยังจ่ายเป็นทายาทตามกฎหมาย
อืม
บางคนมีทายาท7คน 10 คนต้องมาหารกันนะคะ ซึ่ง
อ
ครับ
เป็นเงินจำนวนไม่มาก
า
ตอนนี้เราพยายามแก้เพื่อที่จะให้ผู้ประกันตนจะได้สะดวกไม่ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรมามากค่ะ
อ
อื
อันนี้
ืม
ม
คือสิ่งที่ทางสำนักงานประกันสังคมพยายามดูแลสิทธิ์เพื่อที่จะได้ครอบคลุมทั้งหมดเลย แล้วก็จะได้ให้ทายาทหรือว่าผู้ประกันตนมาตรา 40 มั่นใจได้ว่าประกันสังคมเราดูแลค่ะ
ครับ แล้วก็
อืม
ลดเวลาตัวจากเดิมอะตอนแม่ผม
เจ้า
admit แต่ผมต้องไปประกันสังคมที่ศาลากลางบัดเดี๋ยวนี้คือเข้าเว็บไซต์ได้เลยมันก็หัวหน้าครับสตังค์ตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยื่นผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมได้เลยค่ะ
อืม
ก็จะง่ายขึ้น
ทุกกรณีเลยค่ะ ทั้งมาตรา
เจ้า
33 มาตรา 39 และก็มาตรา
ครับ
40 ค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นสายด่วน
อืม
06
1506 ถ้าเป็นแอปพลิเคชันก็คือ SSO Plus
SO Plus ค่ะ
ถ้าเป็นเพจสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่
สังคมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืมเนี่ย
ครับอันนี้ก็จะเป็นสิทธิต่างๆ
เจ้า
มาตรา 30 39 แล้วก็ 33 นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับหัวหน้ากำไลบุ้งจันทร์ประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ยินดีเจ้าหน้าครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณเจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวเราจะยั้งกันสักกำนะเจ้าช่วงหน้าจะได้ไปตรวจสอบสภาพอากาศวันนี้ฝนจะตกหนักตกน้อยมากใดติดตามได้ในช่วงหน้าเจ้า
อัปเดตอัปเดตกูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้าข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอนที่ภาคเหนือ